ก็หาหมูยอไม่เจอเหรออ่ะเอาไหมของแม่ไป ก็หาหมูยอไม่เจอเจอแล้วโก้จะกินแล้วครับ โก้รูปหล่อโก้จะกินหมูยอแล้ว เอาอะไรมาแลกโก้ก็ไม่ยอมเนาะ ถ้าโก้ได้หมูยอนี่โก้ไม่เอาอะไรมาแลกโก้ก็ไม่ยอมนะเนาะ โก้สู้ตายเลยเนาะ โก้ครับผม นะ โก้สู้ตายเลยเอาอะไรมาแลกโก้ก็ไม่ยอมแล้วนะเนี่ย ตัวใหญ่จังเลยใครว่าเนี่ยอ้วนท้วมสมบูรณ์เนี่ยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยครับผม มองกล้องหน่อยกล้องหน่อย ไหน ดูหางโก้สินี่ หางโก้ มองกล้องหน่อย อย่ามากวนเนาะ ไม่ยอมอ่ะ อย่ามากวนโก้นะ อร่อยที่สุดในโลกเลยโก้นี่นะ ถ่ายหนวดโก้หน่อย หมดอย่างรวดเร็วเลยอ่ะ มันกินหมดแล้วอ่ะ ก็มันจะเวอร์ไปไหมเนี่ยกระรอกนั่นเนี่ยกินเนื้ออย่างไวเลยอ่ะ มีอะไรหมดแล้วครับ หมดละ ไม่พอเหรอจะเอาอีก โอ้ยไม่มีละ หมดละ ก็หล่อจังเลยก็หล่อที่สุดในโลกเลย ไม่มีแล้วครับ อะไรอะไร ไม่พอใจหมดไวเกินโก้ไม่ยอมก็จะเอาอีก ไม่ยอมจะเอาอีก อร่อยโก้อยากได้อีก โก้อยากได้อีก โก้อยากได้อีก เอามาหามาใหม่เอามาเร็วๆ เอามามามา เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมอยู่ไหนอยู่ไหนหาเอามา มา หาเอามาก็อยากกิน อยากกินก็อยากกิน
ปกติกระรอกกินเนื้อด้วยเหรอพี่
มันไม่กินหรอกแต่มันอยู่ที่นี่มันกินทุกอย่างที่มนุษย์กินได้ ของมนุษย์นะอร่อยที่สุดมันกินหมดทุกอย่าง ไหนก็ดูหน่อยสิดูหน้าตาคนกินเก่งหน่อยสิหน้าตารูปหล่อน่ะเหรอ ไหนครับก็ดูรูปหล่อหน่อยครับผม อันนั้น ยาว ไม่เอาอย่ากัด อะไรอะไร ร้องอะไร อ่ะอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน อืมอืม อ้าวอ้าวอ้าว อืม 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 บ่นอะไรเนี่ยบ่นอะไรเนี่ย บ่นอะไรเนี่ย